เอา ถ่ายทอดสดบ่ได้ 22 นาทีแล้ว นั่งดีๆ บัดนี้ ยืดตัวตึงตรงๆ ยืดตัวตรงๆ ยืดตัวตรงๆ บ่ต้องไปงอกแงกไปทางอื่น แถวก็บ่ตรง ซื้ออีแอมันส่งเขาไปหาเขาเฮ็ดหยัง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกสุดๆ หายใจเข้า หายใจออก เบิ่งลมหายใจเจ้าของ แนวใดมันสะดวก แนวใดมันขัดข้อง เบิ่งเจ้าของ คันมันสะดวกก็พอดี คันมันขัดข้องก็บ่พอดี ต้องแก้ไข ต้องปรับปรุงขึ้นไป คือชีวิตเฮานี่ละ แนวใดมันขัดข้อง แนวใดมันสะดวก แนวใดมันบ่สะดวก สะดวกในการดำเนินชีวิต สะดวกในความเป็นอยู่ สะดวกในความเป็นไป เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือทุกมื้อนี้มันเป็นจั่งใด ความเป็นไปก็คืออนาคต <coughs> มันควรสิเป็นจั่งใด มาจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด อยู่จั่งใด ไปจั่งใดอีก ความเป็นมาก็คืออดีต ก็คือเอามาแก้ไข เอามาปรับปรุง เอามาทบทวน เอามาเบิ่ง เบิ่งเรื่องราวของเจ้าของ มันสิได้เบิ่งอยู่ตลอดพุ้นละ เบิ่งคิดทบทวนอยู่นี่ เบิ่ง เรื่องนั้นเป็นจั่งซี้ เรื่องนี้เป็นจั่งซี้ การเรียนเป็นจั่งซี้ การบ้านการเรือนเป็นจั่งซี้ การนั่นการนี่เป็นจั่งซี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องการงานการเงินเป็นจั่งใดก็ไล่ไป ทบทวนไป ความเป็นอยู่มาฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใด อยู่ไปจั่งใด มาจั่งใดอีก เป็นไปจั่งใดอีก เป็นอยู่ เป็นมา เป็นอยู่ เป็นไป สามความเป็น ความเป็นมา ความเป็นอยู่ ความเป็นไป มันสิเป็นไปจั่งใด ก็คืออดีต ปัจจุบัน อนาคต ควรเพิ่นให้เน้นก็คือเน้นความเป็นอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะ อยู่จั่งใด อยู่ปฏิบัติตัวดีแล้วไป อยู่ปฏิบัติงานดีแล้วไป อยู่มีระเบียบการจัดระเบียบตัวเองดีแล้วไป จั่งซี้ล่ะ เอาปัจจุบันเป็นตัวตั้ง นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันเพิ่นว่าเป็นธรรม อดีตก็เป็นธรรมเมาอันหนึ่ง เป็นบ่แม่นธรรมะ อนาคตก็เป็นธรรมเมาอันหนึ่ง คันเฮ็ดอดีตไปหมกมุ่นอยู่แต่กับอดีต ก็อิหยังล่ะ เพิ่นว่าจมปลักอยู่แต่กับอดีต บ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้เฮ็ดหยัง ไปไสมาไส คันนั้นคิดวาดฝันอยู่ว่าแต่สิถืกลอตเตอรี่ ถืกเลขรางวัลที่ 1 ถืกลอตเตอรี่ ถูกอันนั้นอันนี้ อยู่กับอนาคต บ้าอยู่กับอนาคตก็บ่สร้างหยังบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเฮาแค่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเฮาสิเป็นสิไปจังซี่ โดยบ่นอกกรอบของ ศีลธรรมนอกกรอบของความเป็นไปได้เบิ่งของความเป็นไปได้มันเป็นไปได้บ่จังซั่นจังซี่ก็เบิ่งซ้ำนั่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดปัจจุบันนี่ให้มันไปให้มันถึงตั้งเป้าไว้แล้วก็ไปให้มันถึงฝันให้ไกลไปให้ถึงอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับปัจจุบันขึ้นอยู่กับมื้อนี่ล่ะคันเฮ็ดมื้อนี่ดีมื้ออื่นก็ดี เฮ็ดมื้อนี่ดีเรียนหนังสือตั้งใจเรียนมื้อนี้ มื้ออื่นก็ดีอ่านหนังสือมื้อนี้ดีเฮ็ดการบ้านเข้าเรียนสนใจครูสนใจวิชาเรียนเพราะว่าครูก็สอนบ่หลายแล้วเนื้อหาแต่ละมื้อแต่ละมื้อ บ่ได้สอนหลาย มันยากแต่นั้นมันไปแต่งเด็กน้อยให้มันรู้เรื่องนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิรู้หาวิธีให้มันรู้ซื่อๆก็เลยบ่ น้ำหนักการสอนก็เลยบ่หลายเลยเสียเวลาแทนที่เฮาสิรู้อีหยังหลายๆขึ้นจากการที่ครูสอนครูเอาวิชาความรู้มาสอนมา อบรมมาสั่งมาสอนก็เลยน้อยลง มันเสียเวลาในการจัดการในห้องเรียนการจัดการห้องเรียนการจัดการผู้คนการจัดการ สั่งงานสั่งการบ้านสั่งอดีตจังซั่นล่ะแทนที่สิไวก็บ่ไวก็เลยช้าไป เสียเวลาไปอันนี้ล่ะอันเป็นการจัดการส่วนตัวเฮาก็จริงแต่มันก็ไปกระทบต่อส่วนรวม การจัดการเจ้าของในปัจจุบันเนี่ย ครูพาสั่งการบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเฮ็ดมาเรียบร้อยเตรียมตัวมาพร้อมจังซี่มันจังแม่นมันจังเป็นนักเรียนนักศึกษาผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มาถึงก็เตรียมพร้อมมาเลยเตรียมตัวมา อันนี้มันบ่แม่นเมื่อแต่เลิกเรียนไปก็พากันเขาไปเล่นเกมเล่นหยังไปเสียเวลาผู้หญิงผู้ชายก็ ท่านหาเล่นอันทั่วทีปทั่วแดนไปแต่ว่านักเรียนไปเรียนมหาลัยส่วนมากก็เรียนบ่จบ เรียนบ่จบ หลายคนพลาดผิดหวังออกมาหาลางคนก็บ่จบหาลางคนก็กว่าสิจบ แต่ว่าจะคนจักว่าจักอันเจ้าจักว่าจักหยังผ่านไปหลายคนเล่นฆ่าผัวฆ่าเมียกันไปตั้งแต่เล็กแต่น้อยหาลางคนก็ไป อย่างอุดมการณ์ทางการเมืองเข้าไปเติมกันเข้าไปอีกอันเฮ็ดให้เสียเวลาเข้าไปอีกเนิ่นช้าเข้าไปอีกเป้าหมายที่ตั้งไว้เป้าหมายระยะ สั้น เป้าหมายระยะสั้นเฮาควรสิเฮ็ดอีหยังเป้าหมายระยะกลางเฮาควรสิเฮ็ดอีหยัง ปีนี้สิ้นปีนี้เฮาควรสิมีหยังเฮาควรสิเป็นหยัง อีก3ปีข้างหน้าเฮาควรสิเฮ็ดอีหยัง5ปีข้างหน้าเฮาควรสิเป็นอีหยังไปซั่นแล้วอันนี้แหละคือการวางเป้าหมายไว้วางอนาคตไว้ซื่อๆดอกบ่แม่นว่าสิไปฝันว่าโอ้ยคัน ฮอด5ปีกูสิเป็นจังซั่นจังซี่โดยที่บ่เฮ็ดหยังอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นธรรมะมันเป็นธรรมเมา การวางอนาคต10ปีควรสิเฮ็ดอีหยัง20ปีควรสิมีหยังเกิดขึ้น40 50ปีควรสิเฮ็ดอีหยังว่าซั่นแหละคือจังโครงการโคกหนองนาตั้งไว้จังซี่ล่ะ คือนี่ถ้าเฮาปลูกต้นไม้ไว้อายุเฮาจักปีผู้ละ10ปีอีก 14 15 ปีอีก เท่าไหร่ละปี ส่วนสิเรียนจบมหาลัยก็พวก ม.1 ก็อีกหลายปีอยู่เด้ อีก 10 ปีข้างหน้า ต้นไม้เฮาปลูกไว้ต้นไม้สูง ไม้สี่ระดับ ไม้ป่า ไม้ใหญ่ ไม้เศรษฐกิจ ไม้ยูง ไม้ยาง ไม้อิหยังที่มันไม้ดู่ ไม้ยูง ไม้ยางที่มันสิเป็นผลผลิตเฮาไป ปลูกผู้ละ 100 ต้น มันสิเป็นจั่งใด 10 ปีข้างหน้า มันสิต้นใหญ่ปานใด สิขึ้นกว้างปานใด เส้นรอบวงใหญ่ปานใด ต้นจักคนโอบแล้ว เรียนจบมหาลัย แต่งงานแต่งการเข้าไป มีการมีงานทำ มีลูกมีเต้าออกมาอีก ส่วนลูกเต้าสิใหญ่ สิส่งจบมหาลัยอีก 10 ปี อีก 20 ปี 25 ปี รวมแล้วก็สิ 30 กว่าปีพุ้นแหล้ว 30 ปี ต้นไม้เฮาปลูกไว้ 30 ปี มันสิใหญ่ส่ำใด คันไปขายได้ต้นละ 3-4 หมื่น เอา 100 คูณเข้าไป ต้นละ 30,000 คูณ 100 มันสิเป็นเงินจักล้าน ว่าเข้าไปอีก เติมเข้าไปอีก บ่อึดตั้งแต่แนวสิเฮ็ดตัวบัดนี้ ก็ต้นไม้สิใหญ่ เฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ เฮาก็ปลูกพืชแนวนั้นแนวนี้ เติมเข้าไปอีก เป็นไม้ต้นทุนเฮา เป็นเงินฝากเฮา เป็นเงินฝากในต้นไม้ บ่อึดแต่แนวสิเอาตัว คิดไปตั้งเป้าไป ขายกกไม้พุ้นล่ะ ลูกเต้าเรียนจบแล้ว มีบ้านมีช่องห้องหอ เสา 100 ต้นจั่งซี้ มันสิเฮ็ดเฮือนใหญ่ได้ส่ำใด ว่าไปพุ้นตัว เฮ็ดบ่มันสิได้ส่ำอันต้นอีหยังพุ้นติ ส่ำวังพุ้นติ <laughs> ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเสา 100 ต้น เฮ็ดบ้านเฮ็ดช่อง มันบ่อึดแต่แนวว่าแนวเป็นแนวไป มันอยู่กับอีหยัง เฮามีที่ดินมีที่ทำกินเฮาอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องไปดิ้นรนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่อนอื่น ฝังเอาลงแต่นี่ เอาของที่มันมีอยู่นี่มาสร้างประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดสิ่งที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ตอนนี้เฮามีอิหยังอยู่ เฮาก็เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด โรงเรียนมีอิหยังแหน่ ช่วงในนี่สิ่งแวดล้อมมีอิหยังแหน่ มีครูมาแต่ไสแหน่ ผู้ใดมามีความรู้ความสามารถมาแต่ไสแหน่ มีสิ่งภายนอก ผู้วิทยากรภายนอก คนภายนอกเข้ามา เพิ่นเข้ามาสนับสนุนอิหยังแหน่ มันก็สิเติมกันเข้าไปอีก นี่ล่ะแนวอันเอิ้นว่าใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้โรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ได้ หรือสิว่าจั่งใดก็ว่าไป เฮ็ดให้มันเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันที่เฮาอยู่สัมผัสอยู่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเฮาก็ได้ เติมเข้าไปอีก มื้ออื่นก็ให้มันดีที่สุด มื้อนี้ดีที่สุด มื้ออื่นดีที่สุด ต่อกันขึ้นไปเรื่อย มีตั้งแต่เรื่องดีๆ ขึ้นไป บวกกันขึ้นไป อย่าไปเพลินอยู่นำอันอนาคต อย่าไปหลงอยู่นำอดีต อย่าไปเพลินอยู่นำอนาคตที่มันสิเป็นไปบ่ได้ เฮ็ดปัจจุบันให้มันเกิดขึ้น ความเป็นมา ความเป็นอยู่ ความเป็นไป ทบทวนคิดพิจารณา ทบทวน ฮู้จักคิด ฮู้จักอ่าน คิดความเป็นไปของเฮา แนวมันสิไปถึง สุดท้ายปลายทางมันสิเป็นจั่งใด อย่าสิไปคิดตั้งแต่มักเล่นมักม่วน ซุมผู้หญิงผู้หญิงก็หาเล่นหาม่วนไป มันบ่งาม มันบ่เป็นตาเบิ่ง พะเนาเฮ็ดตัวอยู่ในกรอบในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันใดมันดีงามพระเจ้าก็จังรักษาสืบทอดกันมาได้หลายมันก็พอเบิงพอแย่งนี่แหละแนวฝากไว้แต่ละมื้อแต่ละเว้นการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด